อีกหนึ่งเรื่องค่ะยังอยู่ที่โครงการ SML อยู่ค่ะ วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูความสำเร็จจากการสนับสนุนของภาครัฐ ผ่านโครงการ SML ที่สร้างประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม ให้กับบ้านหนองเบนหมู่ที่ 5 ตำบลหนองคอนไทย อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิค่ะ ที่เขาได้นำงบประมาณที่ได้รับนะคะมาจัดสรรเมื่อปีพุทธศักราช 2555 ค่ะ เข้ามาช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
เป็นเวลากว่า 13 ปี ที่งบประมาณจากโครงการพัฒนาศักยภาพของหมู่บ้านและชุมชนหรือ SML ได้สร้างประโยชน์ให้กับบ้านหนองเบนหมู่ที่ 5 ตำบลหนองคอนไทย อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเมื่อปี 2555 ในสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร กองทุนหมู่บ้านบ้านหนองเบนได้รับการจัดสรรงบประมาณจาก SML เป็นเงิน 500,000 บาท โดยชาวบ้านได้ร่วมกันทำประชาคม เพื่อนำเงินก้อนนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และได้ข้อสรุปนำมาสร้างสถานที่สำคัญของชุมชน ที่ยังใช้ประโยชน์มาจนถึงปัจจุบันถึง2แห่ง
หมู่บ้านได้รับเป็นหมู่บ้าน FL 500,000 นะครับ ส่วนที่ 500,000 นี่ได้มาทำแยกโครงการ เนื่องจากว่าโครงการแรกเป็นโครงการสร้างกองทุนหมู่บ้าน เนื่องจากว่ากองทุนหมู่บ้านหนองเบนหมู่ 5ยังไม่มีสำนักงานกองทุน ก็ชาวบ้านก็ลงมติให้พวกเราได้ทำสำนักงานกองทุนเป็นส่วนหนึ่งใช้งบประมาณ 200,000 ซึ่งแยกมาจาก 500,000 อีกส่วนหนึ่งก็เป็นงบประมาณเดียวกันคือ 500,000 แยกไปทำศาลาที่ป่าช้าสาธารณประโยชน์เพื่อให้พี่น้องได้ไปใช้เพื่อมีกิจกรรมอะไรที่มันมีขึ้นในป่าช้านะครับ ก็เป็นความต้องการของชาวบ้านได้ทำประชาคมเรียบร้อยทั้งสองส่วนนะครับ
เงินจำนวน 200,000 บาท ถูกจัดสรรมาสร้างสำนักงานกองทุนหมู่บ้านบ้านหนองเบน ซึ่งเป็นศูนย์รวมใจของคนในหมู่บ้าน ที่แห่งนี้ไม่เพียงเป็นสถานที่จัดการประชุมของคณะกรรมการและสมาชิกกองทุนเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่ต้อนรับแขกที่มาเยือนชุมชน ที่สำคัญเป็นสถานที่ที่ชาวบ้านสามารถมาขอคำปรึกษาด้านการเงินและอาชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของตนเอง
ประโยชน์ที่สูงสุดก็คือสมาชิกในหมู่บ้านสมาชิกกองทุนจำนวน 180 คนนะคะจะมีการจัดประชุมประชาคมแล้วก็ปรึกษาเรื่องการเงินของกองทุนเงินล้านทำสัญญากู้ยืมเงินแล้วก็เป็นที่ ปรึกษารวมกลุ่มกันมาปรึกษาด้านการอาชีพเพื่อประโยชน์ในการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายของชุมชน ค่ะ แล้วก็เป็นแขกต่างจังหวัดต่างเป็นที่รับแขกด้วยค่ะ แบบว่ามีประโยชน์สูงสุดแล้วค่ะถ้าสมาชิกมีปัญหาอะไรก็นัดกันประชุมที่นี่เพื่อเป็นศูนย์กลางของประชาชนในหมู่บ้าน
อีกส่วนหนึ่งของงบประมาณจำนวน 300,000 บาท ได้นำไปสร้างศาลาพักญาติในที่สาธารณประโยชน์ เพื่อทดแทนศาลาหลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมศาลาแห่งใหม่นี้เป็นสถานที่สำคัญที่คนในชุมชนใช้สำหรับประกอบพิธีทางสงฆ์พิธีฌาปนกิจ งานบุญ และงานประเพณีต่างๆของชุมชนทำให้ชาวบ้านมีสถานที่รวมตัว และประกอบกิจกรรมทางสังคมได้อย่างเหมาะสม
คณะกรรมการหรือว่าตัวแทนของชาวบ้าน นะครับเป็นผู้นำชาวบ้านด้วย ในศาลาพักญาติที่ตรงป่าช้านะครับ ประโยชน์ของมันก็ถือว่าเยอะนะครับ เยอะได้ผลประโยชน์ทั้งหมู่บ้าน นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ก็มีอยู่หลังหนึ่ง แต่ว่า มันหลังเล็กแล้วก็ทรุดโทรมมากนะครับ เราก็เลยได้งบประมาณจาก SML 500,000 บาท แบ่งสรรปันส่วนจากกองทุนไป ทำศาลาพักญาติ หรือทำศาลาประชาคมสำหรับชาวบ้าน นะครับให้เป็นทำกิจกรรมหรือหลายอย่างร่วมกันกับชาวบ้านนะครับ
และในปี 2568 นี้ ชาวบ้านบ้านหนองเบนได้ทำประชาคม มีแผนที่จะนำงบประมาณจากโครงการ SML ไปสร้างศาลาพักญาติเพิ่มเติม เพื่อขยายพื้นที่ให้เพียงพอต่อการจัดงานใหญ่ในอนาคต ซึ่งจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้ชาวบ้าน ไม่ต้องเสียเงินเช่าเต็นท์มากางเวลาจัดงานอีกต่อไป ธีรยุทธพาบุญถ่ายภาพ กิ่งการก้องซุย ทีมข่าว NBT ภาคอีสาน รายงานจากจังหวัดชัยภูมิ